ขึ้นชื่อว่าผี ทุกคนพอได้ยินได้ฟัง ก็เกิดอาการขนลุก เกิดอาการกลัวขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งๆที่หลายคน ก็ไม่เคยเจอไม่เคยรู้ว่า ผีนั้นมีจริงหรือไม่ มีตัวตนเป็นยังไง อาจจะเป็นเพราะความเชื่อของพวกเรา ที่ถูกปลูกฝังกันมานาน และเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ มักจะนำเอาผีมาขู่ลูกขู่หลานเพื่อให้เชื่อฟัง ไม่เที่ยวเล่นซุกซน จนทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิต เป็นการป้องกันไว้ก่อน เช่น ตามชนบท เวลาที่เด็กๆจะลงเล่นน้ำ ผู้ใหญ่มักจะขู่ว่า ระวังผีพายมันจะมาดึงขา อันที่จริงเพราะท่านกลัวว่าลูกหลานจะประสบอุบัติเหตุจมน้ำ แล้วก็อีกต่างๆนานาที่ท่านยกเอาผีมาขู่ให้กลัว แต่ว่า เราคนธรรมดาจะกลัวผีก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่พระที่กลัวผีนี่สิ กลัวจนขึ้นสมองได้ยินอะไรเห็นอะไร ก็นึกมโนภาพไปต่างๆนานา จนจิตตกไม่เป็นอันปฏิบัติธรรม ดังเรื่องที่ข้าพเจ้าจะเล่าดังต่อไปนี้ หลวงปู่มั่นสอนวิธีปราบความกลัวผี ที่มาประวัติพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ โดย ท่านพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านเห็นคุณของการเยี่ยมป่าช้าว่าเป็นสถานที่ที่ให้สติปัญญารอบรู้กับเรื่องของตนตลอดมา ท่านจึงสนใจเยี่ยมป่าช้านอกและป่าช้าในอยู่เสมอ แม้พระบางองค์ที่เป็นลูกศิษย์ของท่าน ก็ยังพยายามตะเกียกตะกายปฏิบัติตามท่าน ทั้งๆที่ตนเป็นพระที่กลัวผีมาก ซึ่งเราไม่เคยได้ยินกันในคำว่าพระกลัวผีและธรรมกลัวโลก แต่พระองค์นั้นได้เป็นพระที่กลัวผีเสียแล้ว ท่านเล่าให้ฟังว่า พระองค์หนึ่งเที่ยวธุดงค์ไปพักอยู่ในป่าใกล้กับป่าช้า แต่เจ้าตัวไม่รู้ว่าถูกโยมพาไปพักริมป่าช้า เพราะไปถึงหมู่บ้านนั้นก็ตอนเย็นๆ และถามถึงป่าที่ควรพำนักบำเพ็ญเพียร โยมก็ชี้บอกตรงป่านั้นว่าเป็นที่เหมาะ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นป่าช้า แล้วพาท่านไปพักที่นั่น พอพักได้คืนเดียววันต่อมา ก็เห็นเขาหามผีตายผ่านมาที่นั้น เลยไปเผาในป่าช้า ซึ่งอยู่ห่างจากที่ท่านพักประมาณหนึ่งเส้น ท่านมองตามไปก็เห็นเขาเผาอยู่อย่างชัดเจน ตัวท่านเองพอมองเห็นหีบศพ ที่เขาหามผ่านมาเท่านั้น ก็ชักเริ่มกลัวใจไม่ดี และยังนึกว่า เขาจะหามผ่านไปเผาที่อื่น แม้เช่นนั้นก็นึกเป็นทุกข์ไว้เผื่อตอนกลางคืนอยู่อีก กลัวว่าภาพนั้นจะมาหลอกหลอนทำให้นอนไม่ได้ในตอนกลางคืน ความจริงที่ท่านพักอยู่กลับเป็นริมป่าช้า และยังได้เห็นเขาเผาผีอยู่ต่อหน้าซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลเลย ท่านยิ่งคิดยิ่งไม่สบายใจและเป็นทุกข์ใหญ่ คือทั้งจะคิดเป็นทุกข์ในขณะนั้น และคิดเป็นทุกข์เผื่อตอนกลางคืนอีก ใจเริ่มกระวนกระวายเอาการอยู่ นับแต่ขณะที่ได้เห็นศพทีแรกเมื่อตกกลางคืนยิ่งกลัวมาก และหายใจแทบไม่ออกปรากฏว่าตีบตันไปหมด น่าสงสารที่พระกลัวผีถึงขนาดนี้ จึงได้เขียนลงเพื่อให้ท่านผู้อ่านที่เป็นนักกลัวผี จะได้พิจารณาดูความบึกบึนที่ท่าน พยายามต่อสู้กับผีในคราวนั้น จนเป็นประวัติการอันเกี่ยวกับส่วนได้ส่วนเสียมีอยู่ในเนื้อเรื่องอันเดียวกันนี้ พอเขากลับกันหมดแล้ว ท่านเริ่มเกิดเรื่องยุ่งกับผีตั้งแต่ขณะนั้นมาจนถึงตอนเย็นและตอนกลางคืน จิตไม่เป็นอันเจริญสมาธิภาวนาเอาเลยหลับตาลงไปทีไร ปรากฏว่ามีแต่ผีเข้ามาเยี่ยมถามข่าวถามคราว ถามถึงความทุกข์สุขดิบต่างๆ อันสืบสาวยาวเหยียดไม่มีประมาณ และปรากฏว่าพากันมาเป็นพวกๆก็ยิ่งทำให้ท่านกลัวมากแทบไม่มีสติยับยั้งตั้งตัวได้เลย เรื่องเริ่มแต่ขณะมองเห็นศพที่เขาหามผ่านหน้าท่านไปจนถึงกลางคืน ไม่มีเวลาเบาบางลงบ้างพอให้หายใจได้ นับว่าท่านเป็นทุกข์ถึงขนาดที่จะอดทนอดกลั้นได้ นับแต่วันบวชมาก็เพิ่งมีครั้งเดียวเท่านั้นที่ต่อสู้กับผีในมโนภาพอยู่เป็นหลายชั่วโมง ท่านจึงพอมีสติระลึกได้บ้างว่าที่เราคิดกลัวผีก็ดี ที่เข้าใจว่าผีพากันมาเยี่ยมเราเป็นพวกๆก็ดี อาจไม่เป็นความจริงก็เป็นได้ และอาจเป็นเรื่องที่เราวาดมโนภาพศพขึ้นมาหลอกตนเองให้กลัวเปล่าๆมากกว่า อย่ากันนั้นเลย เพราะถึงอย่างไรเราก็เป็นพระธุดงค์กรรมฐานทั้งองค์ ที่โลกให้นามว่าเป็นพระที่เก่งกาจอาจหาญเอาจริงเอาจัง และเป็นพระประเภทที่ไม่กลัวอะไรอะไร ไม่ว่าจะเป็นผีที่ตายแล้วหรือเป็นผีเปรตผีหลวงผีทะเลอะไรอะไรมาหลอกก็ไม่กลัว แต่เราเป็นพระธุดงค์ ที่โลกเคยยกยอสรรเสริญอย่างยิ่งมาแล้วว่าไม่กลัวอะไร แล้วทำไมมาเป็นพระที่อาภัพอับเฉาวาสนา บวชมาก็กลัวผีกลัวเปรตกลัวลมกลัวแล้งอย่างไม่มีเหตุผลเอาได้ เป็นที่น่าอับอายขายหน้าหมู่คณะซึ่งเป็นพระธุดงค์กรรมฐานด้วยกัน เสียเรี่ยวแรงและกำลังใจของโลก ที่อุตส่าห์ยกยอให้ว่าเป็นพระดี พระไม่กลัวผีกลัวเปรตครั้นแล้วก็เป็นพระอย่างนี้ไปได้ เมื่อท่านพรรณนาคุณของพระธุดงค์และตำหนิตัวเองว่าเป็นพระเหลวไหลไม่เป็นท่าแล้ว ก็บอกกับตัวเองว่า นับแต่ขณะนี้เป็นต้นไปซึ่งขณะนั้นเป็นเวลากลางคืน เรามีความกลัวในสถานที่ใด จะต้องไปในสถานที่นั้นให้จงได้ก็บัดนี้ใจเรากำลังกลัวผีที่กำลังถูกเผา ซึ่งมองเห็นกองไฟอยู่ในป่าช้านั้น เราต้องไปที่นั้นให้ได้ในขณะนี้ ว่าแล้วก็เตรียมตัวครองผ้าออกจากที่พัก เดินตรงไปที่ศพซึ่งกำลังถูกเผา และมองเห็นอยู่อย่างชัดเจนทันที พอเดินออกไปได้ไม่กี่ก้าวขาก็ชักแข็งก้าวไม่ค่อยออกเสียแล้ว ใจทั้งเต้นทั้งสั่นตัวร้อน เหมือนถูกแดดเผาเวลากลางวันเหงื่อแตกโชกไปทั้งตัว เห็นท่าไม่ได้การจึงรีบเปลี่ยนวิธีใหม่คือเดินแบบเท้าต่อเท้าติดๆกันไป ไม่ยอมให้หยุดอยู่กับที่ตอนนี้ท่านต้องบังคับใจอย่างเต็มที่ ทั้งกลัวทั้งสั่นแทบไม่เป็นตัวของตัวเองเหมือนอะไรอะไรมันจะสุดๆสิ้นๆไปเสียแล้วในเวลานั้น แต่ท่าน ไม่ยอมถอยความพยายามที่จะก้าวไปแบบเอาเป็นเอาตายเข้าว่ากันสุดท้ายก็ไปจนถึง พอไปถึงศพแล้ว แทนที่จะสบายตามความรู้สึกในสิ่งทั่วๆไปว่าสมประสงค์แล้ว แต่เวลานั้นปรากฏว่า ตัวเองจะเป็นลม และหายใจเข้าไปจนแล้วจนรอด จึงข่มใจพยายามดูศพที่กำลังถูกเผา ทั้งๆที่กำลังกลัวแทบจะเป็นบ้าเป็นหลังอยู่แล้ว พอมองเห็นกะโหลกผีที่ถูกเผาจนไหม้และขาวหมดแล้ว ใจก็ยิ่งกำเริบกลัวใหญ่ แทบจะพาเหาะลอยไปในขณะนั้น จึงพยายามสะกดใจไว้ แล้วพานั่งลงสมาธิตรงหน้าศพห่างจากเปลวไฟเผาศพพอประมาณ โดยหันหน้ามาทางศพ เพื่อทำศพให้เป็นเป้าหมายของการพิจารณา บังคับใจที่กำลังกลัวๆให้บริกรรมว่า เราก็จะตายเช่นเดียวกับเขาคนนี้ไม่ต้องกลัว เราก็จะตายไม่ต้องกลัวเราก็จะตายกลัวไปทำไมไม่ต้องกลัว ขณะที่นั่งบังคับใจให้บริกรรมภาวนาความตาย อยู่ด้วยทั้งความกังวลกระวายเพราะกลัวผีนั้น ได้ปรากฏเสียงแปลกประหลาดขึ้นข้างหลัง เสียงบาดย่างเท้าดังเข้ามาเป็นบทเป็นบาท เหมือนมีอะไรเดินมาหาท่าน ซึ่งกำลังนั่งสมาธิภาวนาอยู่ และเดินเดินหยุดหยุดเป็นลักษณะจดจดจ้องจ้อง คล้ายจะมาทำอะไรท่าน ซึ่งเป็นความรู้สึกที่คิดขึ้นในขณะนั้น ก็ยิ่งทำให้ใจกำเริบใหญ่ ถึงขนาดจะวิ่งหนีและร้องออกมาดังๆว่าผีมาแล้วช่วยด้วย ถ้าเทียบทางวัตถุ ก็ยังอีกเส้นผมเดียวที่ท่านจะออกวิ่ง ท่านอดใจรอฟังไปอีกก็ได้ยินเสียงค่อยๆเดินมาข้างๆห่างจากท่านประมาณ3 วา แล้วก็ได้ยินเสียงเคี้ยวอะไรกรอบแกบยิ่งทำให้ท่านคิดมากไปว่า มันมาเคี้ยวกินอะไรที่นี่เสร็จแล้วก็จะมาเคี้ยวเอาศีรษะของเราเข้าอีก ก็เป็นอันว่าเราต้องจบเรื่องกับผีตัวร้ายกาจไม่ไว้หน้าใครอยู่ที่นี่แน่ๆพอคิดขึ้นมาถึงตอนนี้ท่านอดรนทนไม่ไหวจึงคิดจะลืมตาขึ้นดูมัน เพื่อเห็นท่าไม่ได้การจะได้เตรียมการวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด ดีกว่าจะมายอมจอดจมให้ผีตัวไม่มีความดีอะไรเลยกินเปล่า เมื่อชีวิตรอดไปได้เรายังมีหวังบำเพ็ญเพียรต่อไป ยังจะมีกำไรกว่าการเอาชีวิตของพระทั้งองค์มาให้ผีกินเปล่า พอปลงตกแล้วก็รีบลืมตาขึ้นมาดูผี ตัวที่กำลังเคี้ยวอะไรกรอบๆแกบๆอยู่ในขณะนั้น พร้อมกับเตรียมตัวจะวิ่งเพื่อเอาตัวรอด หวังเอาชีวิตไปจอดข้างหน้า พอลืมตาขึ้นมาดูจริงๆสิ่งที่เข้าใจว่าเป็นผีตัวร้ายกาจ กลับกลายเป็นสุนัขบ้านออกมาเที่ยวเก็บกินเศษอาหารที่เขานำมาเซ่นผู้ตายตามประเพณี คงเที่ยวหากินตามภาษาสัตว์ซึ่งเป็นผู้อาภัพทางอาหารประจำชาติตามกรรมนิยม ส่วนพระธุดงค์กรรมฐานพอลืมตาขึ้นมาเห็นสุนัขอย่างเต็มตาแล้วเลยทั้งหัวเราะตัวเอง และคิดพูดทางใจกับสุนัขตัวไม่รู้ภาษาและไม่สนใจกับใครนั้นว่าแหม สุนัขตัวนี้มีอำนาจวาสนามากจริง ทำเอาเราตัวแทบปลิวไปได้ และเป็นประวัติการณ์อันสำคัญต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งเกิดความสลดสังเวชตนเองอย่างยิ่ง ที่ไม่เป็นท่าเอาเลยทั้งที่ได้พูดกับตัวเองแล้วว่า จะเป็นนักสู้แบบเอาชีวิตเข้าประกัน แต่พอเข้ามาเยี่ยมศพในป่าช้า และได้ยินเสียงสุนัข มาเที่ยวหากินเท่านี้ ก็แทบตั้งตัวไม่ติด และจะเป็นกรรมฐานบ้าวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปจนได้ยังดีที่มีพระธรรมท่านเมตตาไว้ ให้รออยู่ประมาณเส้นผมหนึ่ง พอรู้ต้นสายปลายเหตุบ้างไม่เช่นนั้นคงเป็นบ้าไปเลย โอ้โห นี่เราโง่และหยาบถึงขนาดนี้เชียวหรือ ควรจะครองผ้าเหลืองอันเป็นเครื่องหมายของศิษย์พระตถาคต ผู้องอาจกล้าหาญไม่มีใครเสมอเหมือนอีกต่อไปแล้วหรือ และควรจะไปบิณฑบาตจากชาวบ้านมากินให้สิ้นเปลืองของเขาเปล่าๆด้วยความไม่เป็นท่าของเราอยู่อีกหรือ เราจะปฏิบัติต่อตัวเองที่แสนต่ำทรามอย่างไรบ้างจึงจะสาสมกับความเลวทรามไม่เป็นท่าของตนซึ่งแสดงอยู่ขณะนี้ ลูกศิษย์พระตถาคตผู้โง่เขลา และต่ำทรามขนาดเรานี้ จะยังอยู่ให้หนักพระศาสนาต่อไปอีกไหมหนอ ขนาดมีเราเพียงคนเดียวเท่านี้ก็นับว่าจะทำพระศาสนาให้ซวยพอแล้วถ้าขืนมีอีกเช่นเรานี้ศาสนาคงแย่แน่ๆความกลัวผีซึ่งเป็นเรื่องกดถ่วงให้เราเป็นคนต่ำทรามไม่เป็นท่านั้น เราจะปฏิบัติต่อกันอย่างไรรีบตัดสินใจเดี๋ยวนี้ ถ้ารอไปนานก็ขอให้ตายเสียดีกว่า อย่ามายอมให้ตัวให้ความกลัวผีเหยียบย่ำหัวใจอีกต่อไปเลยอายโลกเขาแทบไม่มีแผ่นดินจะให้คนหนักพระศาสนาอยู่ต่อไปอีกแล้ว พอพร่ำสอนตนเองจบแล้วท่านทำความเข้าใจกับตัวเองว่าถ้าไม่หายกลัวผีเมื่อไหร่จะไม่ยอมหนีจากที่นี้เด็ดขาด ตายก็ยอมตาย ไม่ควรอยู่ให้หนักโลกและพระศาสนาต่อไปคนอื่น จะเอาตัวอย่างไม่ดีไปใช้อีกด้วย และจะกลายเป็นคนไม่เป็นท่าไปหลายคนและหนักพระศาสนายิ่งขึ้นไปอีกมากมาย นับแต่ขณะนั้นมา ท่านตั้งใจปฏิบัติต่อความกลัวอย่างกวดขัน โดยเข้าไปอยู่ในป่าช้าทั้งกลางวันกลางคืน ยึดเอาคนที่ตายไปแล้วมาเทียบกับตนซึ่งยังเป็นอยู่ ว่าเป็นส่วนผสมของธาตุเช่นเดียวกัน เวลาใจยังคลองตัวอยู่ก็มีทางเป็นสัตว์เป็นบุคคลสืบต่อไป เมื่อปราศจากใจคลองเพียงอย่างเดียวธาตุทั้งมวลที่ผสมกันอยู่ก็สลายลงไป ที่เรียกว่าคนตายและยึดเอาความสำคัญ ที่ไปหมายสุนัขทั้งตัวที่มาเที่ยวหากินในป่าช้าว่าเป็นผีมาสอนตนเองเป็นความสำคัญที่เหลวไหลจนบอกใครไม่ได้ ไม่ควรเชื่อถือว่าเป็นสาระต่อไปกับคำว่าผีมาหลอกความจริงแล้วคือใจหลอกตัวเองทั้งเพการกลัว กลัวก็เพราะใจหลอกหลอนตัวเอง ทุกข์ก็เพราะความเชื่อความหลอกลวงของใจ จนทำให้เป็นทุกข์แบบจะเป็นจะตาย และแทบจะเสียคนไปทั้งคนในขณะนั้น ผีจริงไม่ปรากฏว่ามาหลอกหลอน เราเคยหลงเชื่อความคิดความหมายมั่นปั้นเรื่องหลอกลวงต่างๆของจิตมานาน แต่ยังไม่ถึงขั้นจะพาตัวให้ล่มจมเหมือนครั้งนี้ ธรรมท่านสอนไว้ว่าสัญญาเป็นเจ้ามายานั้น แต่ก่อนเรายังไม่ทราบความหมายชัดเจน เพิ่งมาทราบเอาตอนจะตายทั้งเป็นและจะเหม็นไปทั้งที่ยังไม่เน่า ขณะกลัวผีที่ถูกเจ้าสัญญาหลอกและต้มตุ๋นนี่เองต่อไปนี้สัญญา จะมาหลอกเราเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แน่นอน เราจะต้องอยู่ป่าช้านี้จนกว่าเจ้าสัญญาที่เคยหลอกตายไปเสียก่อน จนไม่มีอะไรมาหลอกให้กลัวผีต่อไปถึงจะหนีไปที่อื่น เวลานี้เป็นเวลาที่เราจะทรมานสัญญาตัวปิ้นป้อนหลอกลวงเก่งๆตัวนี้ให้ตายไป จนได้เผาศพมันเหมือนเผาศพผีตายดังที่เราเห็นเมื่อวันวานเสียก่อน เมื่อชีวิตยังอยู่อยากไปที่ไหนเราถึงจะไปทีหลัง ตอนนี้ถึงขั้นเด็ดขาดกับสัญญาท่านก็เด็ดจริงๆ และทรมานถึงขนาดที่สัญญาหมายขึ้นว่า ผีมีอยู่ณที่ใดและเกิดขึ้นขณะใดท่านต้องไปที่นั่น เพื่อดูและรู้เท่าทันมันทันที จนสัญญาเผยตัวขึ้นไม่ได้ในคืนวันนั้นเพราะท่านไม่ยอมหลับยอมนอนเอาเลยตั้งหน้าสู้กับผีภายนอกคือสุนัขซึ่งเกือบเสียตัวไปกับมัน พอได้เงื่อนและได้สติ ท่านก็ย้อนกลับมาต่อสู้กับผีภายในให้หมอบราบไปตามๆกัน นับแต่ขณะที่รู้ตัวแล้วความกลัวผี ไม่เคยเกิดขึ้นรบกวนท่านได้อีกตลอดทั้งคืนแม้คืนต่อมาท่าน ก็ตั้งท่ารับความกลัวนั้นอย่างแข็งแกร่งต่อไป จนกลายเป็นพระองค์กล้าหาญต่อหลายๆสิ่งขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ แต่เรื่องก็เป็นความจริงจากท่านมาแล้วจนเป็นเรื่องฝังใจและตั้งตัวได้เพราะผีเป็นเหตุแต่บัดนั้นเป็นต้นมา